วัคซีน mRNA ของไทยได้ผลนะครับ เมื่อมีหนุ่มอาสาสมัครคนหนึ่งฉีดวัคซีน ChulaCov ปรากฏว่ารอดไม่ติดโควิดคนเดียวในบ้าน นี่เป็นข่าวดีของความสามารถของนักวิจัยไทยนะครับ หนึ่งในอาสาสมัครที่ได้รับวัคซีนวิจัย ChulaCov 19 ที่ใช้เทคโนโลยี mRNA โดยศูนย์วิจัยวัคซีนของคณะแพทยศาสตร์จุฬา พบว่าฉีดวัคซีนไปแล้ว 2 เข็มที่บ้านและออฟฟิศติดโควิดกันเกือบยกทั้งครัวยกทั้งบ้านเลย แต่อาสาสมัครคนเดียวนั้นที่ไม่ติด ซึ่งขณะนี้ก็รอทดลองในอสม.กลุ่ม 2 กลุ่ม 3 เสร็จ ก็คาดว่าไตรมาสที่ 1-2 ในปีหน้า 2565 เนี่ยก็จะใช้ได้ แต่ย้ำว่าควรจะต้องรักษามาตรการระยะห่างทางสังคม ข่าวดีครับวันที่ 22 สิงหาคม ผู้ใช้ Facebook ก็คือคุณสุกฤต ธีรปัญญารัตน์ หนึ่งในอาสาสมัครที่ได้รับวัคซีน ChulaCov ท่านอายุ 26 ปีนะครับ ได้รับวัคซีน ChulaCov ครบ 2 เข็ม เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมาได้โพสต์ข้อความว่า ด้วยประสิทธิภาพของวัคซีน ChulaCov 19 วัคซีน mRNA ตัวแรกของไทย ระบุว่าก่อนอื่นต้องขอบอกว่าทางโครงการวิจัยนั้นไม่ได้มีการเปิดเผยเลขภูมิคุ้มกันของวัคซีนแก่อสม.เพียงแต่บอกได้ว่ามันดีมาก ดังนั้น นี่จะเป็นการรีวิวและอธิบายจากประสบการณ์จริง เมื่อที่บ้านและออฟฟิศของผม ก็คือคุณ สุกฤตเนี่ย ติดโควิดเกือบยกครัว แต่คุณสุกฤตนั้นเป็นคนเดียวที่ไม่ติด 1. วัคซีน ChulaCov นั้นถูกพัฒนาขึ้นโดยศูนย์วิจัยวัคซีนคณะแพทยศาสตร์ของจุฬาโดยศาสตราจารย์นายแพทย์เกียรติรักรุ่งธรรม 2. วัคซีน ChulaCov เป็นวัคซีนชนิด mRNA ที่มีพัฒนาและวิจัยต่อยอดมาจากโมเดอร์นาดังนั้นประสิทธิภาพที่ออกมาจึงมั่นใจได้ว่าเทียบเท่าไฟเซอร์และโมเดอร์นาหรืออาจจะดีกว่าสำหรับการป้องกันไวรัสสายพันธุ์เดลต้าเพราะกำลังอยู่ระหว่างการพัฒนาต่อไปหลังจากทดสอบกับอสม.กลุ่มแรก 3. คุณสุกฤตได้รับวัคซีนขนาด 25 ไมโครกรัม ซึ่งใช้น้อยกว่าไฟเซอร์จำนวน 2 โดส ฉีดห่างกัน 3 สัปดาห์ ข้อ 4 อาการและผลข้างเคียง โดสแรกเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน ปี 64 มีอาการปวดหัวและอ่อนเพลียอย่างเห็นได้ชัดต่อเนื่องราว 2-3 วัน ไม่มีไข้และยังทำงานได้ปกติ ฉีดโดสที่ 2 ในวันที่ 15 กรกฎาคม ปี 64 ปวดหัวหนักกว่าโดสแรกหลังจากฉีด 2 ชั่วโมง และจะถึงขั้นซมหลังจากฉีด 6 ชั่วโมง มีไข้หรือตัวรุมๆแต่ไข้ก็ไม่สูงมาก ปวดหัวตลอดทั้งคืน กว่าจะทุเลาลงก็คือวันที่ 2 ซึ่งนอนซมรบกวนการทำงานแน่นอน หลังจากนั้นไข้หายไปใน 2 วัน ส่วนอาการปวดหัวจะต่อเนื่องไปร่วม 3-4 วันเลยทีเดียว หลังจากฉีดวัคซีนครบ 2 โดสได้ราว 1 สัปดาห์ คุณพ่อของคุณสุกฤตเริ่มมีอาการป่วย ปวดหัวไอ ส่วนพนักงานที่ออฟฟิศไปตรวจโควิดและปิด antigen test ผลปรากฏว่าติดโควิด ก็จึงมีการตรวจกันทั้งบ้าน ผลลัพธ์พบว่าพนักงานออฟฟิศติด 2 คน ไม่ติด 1 คน ซึ่งคนที่บ้านและพนักงานที่ติดก็ติดกันเกือบยกครอบครัวไปเลย แล้วก็คุณพ่อของคุณสุกฤตเอง เพื่อความแน่ใจทางโครงการวิจัยก็ได้นัดหมายให้คุณสุกฤตไปตรวจ RT-PCR อีกรอบ เพราะว่าคุณสุกฤตนั้นกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงใกล้ชิดผู้ป่วย ซึ่งผลออกมาก็พบว่าคุณสุกฤตนั้นไม่มีเชื้อโควิดจริงๆ คุณพ่อของคุณสุกฤตนั้นมีอาการหนักที่สุด ส่วนพนักงานแทบไม่มีอาการ ได้ทำการรักษาตามอาการแบบ Home Isolation แยกบ้านกันอยู่ ซึ่งเหตุการณ์นี้เหมือนจะไม่มีอะไร แต่หลังจากนั้นประมาณ 1 สัปดาห์ จู่ๆอาการของคุณพ่อของคุณสุกฤตก็ทรุดหนัก ไข้สูง SpO2 ลดลงต่อเนื่องจาก 95 เหลือ 92 ในตอนเย็น และเหลือ 89 ในตอนกลางคืน ไม่ค่อยมีสติและลำบากในการสื่อสาร ด้วยความจำเป็นที่จะต้องหาโรงพยาบาลด่วน หรือซึ่งอย่างที่ทุกคนทราบก็คือทุกที่เตียงเต็ม แต่โชคดีที่ติดต่อโรงพยาบาลสมุทรสาครได้ ถึงกระนั้นโรงพยาบาลก็ไม่มีรถฉุกเฉิน จำเป็นที่เราจะต้องขับรถไปเอง ในวันที่ 29 กรกฎาคมนั้น หลังจากที่เพิ่งตรวจ RT-PCR ในวันเดียวกัน คุณสุกฤตต้องใกล้ชิดคุณพ่อที่เป็นผู้ป่วยอีกครั้ง ครั้งนี้ได้มีการสัมผัสและใกล้ชิดมาก แต่ด้วยความจำเป็นต้องพาไปโรงพยาบาลจึงไม่มีทางเลือก อุปกรณ์ป้องกันก็จะมีเพียงหน้ากากอนามัย 2 ชั้น เฟสชิลด์ แล้วก็ถุงมือยาง คุณพ่อของคุณสุกฤตโชคดีที่ห้อง ER มีเตียงว่าง ได้รับการรักษาและรับยาฟาวิทันที แม้จะยังไม่เคยตรวจ PCR มาก่อน ก่อนที่จะได้แอดมิทที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร แม้จะเป็นผู้ป่วยนอก ซึ่งปัจจุบันอาการดีขึ้นมากแล้ว ย้ายไปโรงพยาบาลสนามและใกล้จะได้กลับมารักษาตัวต่อที่บ้าน ส่วนตัวคุณสุกฤตเองยังมีนัดต้องไปเจาะเลือดเก็บตัวอย่างกับทางโรงพยาบาลจุฬาผู้วัดภูมิวัคซีนหลังฉีด 3 สัปดาห์ ซึ่งเป็นเวลาหลังจากที่คุณสุกฤตสัมผัสผู้ป่วยโดยตรงประมาณ 12 วัน ไม่ได้มีอาการอะไรจึงได้ทำการ และปิด antigen test อีกครั้ง และผลก็ออกมาบอกว่าคุณสุกฤตนั้นไม่มีเชื้อ อย่างที่เห็นก็คือว่าคุณสุกฤตนั้นผ่านการเสี่ยงติดเชื้อมาแล้วถึง 3 ครั้ง และก็ตรวจ 3 รอบ นั่นก็คือครั้งที่ 1 คือการทำงานในออฟฟิศอยู่กับผู้ที่ติดเชื้อโควิดในช่วงที่เชื้อกำลังฟักตัวและไม่มีอาการ ครั้งที่ 2 ก็คือ หลังจากคนรอบข้างอาการเริ่มออก ผลตรวจออกมา เริ่มมีการให้พนักงาน work from home แต่ก่อนหน้านั้นคุณสุกฤษฎิ์เองยังคงต้องขับรถร่วมโดยสารกับผู้ที่ติดเชื้อทุกวัน ครั้งที่ 3 กลับมาสัมผัสผู้ป่วยโควิดโดยตรงอีกครั้ง หลังจาก distancing กันมานานสัปดาห์หนึ่ง ด้วยผลทดสอบนี้น่าจะบ่งบอกได้ดีถึงประสิทธิภาพของวัคซีน mRNA ได้ดีในระดับหนึ่ง และเป็นเหตุผลว่าทำไมวัคซีน ChulaCov น่าจะเป็นวัคซีนตัวความหวังของคนไทย สำหรับคำถามว่าคนไทยนั้นจะได้ฉีดวัคซีนตัวนี้เมื่อใด คำตอบก็คือกว่าจะวิจัยพัฒนาและทดสอบกับกลุ่มอสม.กลุ่ม 2 กลุ่ม 3 เสร็จ ก็น่าจะช่วงไตรมาสที่ 1-2 ของปี 2565 เลยครับ แต่ถึงกระนั้น ถ้ามันฉุกเฉินจริงๆ ไม่แน่ว่าอาจจะมีการใช้วัคซีนตัวนี้เป็นเข็ม 3 ในช่วงปลายปีนี้ก็ได้ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ ถึงแม้จะได้วัคซีนที่ดีแล้วยังไง การ Social Distancing ก็ยังสำคัญ เพราะผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับสหรัฐในตอนนี้ เป็นตัวอย่างที่ดีของการผ่อนคลายมาตรการการควบคุมโรค สำหรับวัคซีน ChulaCov-19 เป็นวัคซีนชนิด mRNA ที่ใช้เทคโนโลยีในการผลิตเช่นเดียวกับวัคซีนไฟเซอร์ไบออนเทคและวัคซีนโมเดอร์นาเป็นการสังเคราะห์รหัสคำสั่งโดยใช้ในส่วนพันธุกรรมของเชื้อโควิด-19 ส่วนที่เป็นปุ่มหนามของโปรตีน เมื่อฉีดวัคซีนเข้าสู่ร่างกาย เซลล์จะทำการสร้างโปรตีนส่วนที่เป็นปุ่มหนามของเชื้อโควิด-19 ขึ้น เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อจดจำและตอบโต้เชื้อโควิด-19 รหัสคำสั่งที่เรียกกันว่า mRNA นี้จะเป็นคำสั่งชั่วคราว เมื่อทำหน้าที่เรียบร้อยก็จะสลายไปภายในไม่กี่วัน จึงไม่มีการสะสมในระยะยาวแต่อย่างใด สามารถเก็บที่อุณหภูมิ 2-8 องศาเซลเซียสได้อย่างน้อย 3 เดือน และสามารถเก็บที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสได้อย่างน้อย 2 อาทิตย์ จึงสะดวกในการขนส่งและการใช้งานในต่างจังหวัด ขอบคุณแหล่งข่าวจาก manageronline.com